กลางดึกคืนหนึ่งเวลาตีสี่ เสียงปืนดังขึ้นณเส้นเขตแดนที่ 38 กั้นระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ สงครามได้เริ่มขึ้นที่คาบสมุทรเกาหลีแล้ว ไม่นานหลังจากประชุมกับประเทศสัมพันธมิตร ประเทศไทยได้ยื่นมือส่งกำลังพลเข้าร่วมสงครามครั้งนี้อย่างรวดเร็วเป็นประเทศต้นๆ สงครามดำเนินเวลายาวนาน สถานการณ์เต็มไปด้วยความรุนแรงและโหดร้าย
เขาประกาศรับสมัคร ว่า ใครจะไป รบในประเทศเกาหลี ก็ให้สมัครทางทหารเรือเขาก็จัด เรือ รบพะงันออกไปที่เกาะสีชัง ไปส่งเราขึ้นเรือนี่ที่เกาะสีชัง แล้วเราเนี่ยแหละทหารไทยเนี่ยสมัครเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย มา ที่อยู่บนพกสับเนี่ยนะฮะ มันตะลุมบอลกันเลยนะฮะ ถึงก็ใช้ดาบไปปืน แทงกันเลยนะฮะ ไอ้ที่ยิงก็ยิงกันไป ยิงกันมันเป็น กระสุนวิถี นะจะมีไฟ ออกทางท้ายของกระสุนปืนด้วยเพื่อให้รู้ว่าเส้นทางยิงเราเนี่ยยิงไปที่ไหนจะจุดไฟจุดพลุจุดอะไรสัญญาณกันโอ้ยเต็มเลยเรามีถ้าพูดถึงกองพันกันหนึ่งกองพันแต่ว่าถ้าพูดถึงตรงพอกสอบนะฮะมีเพียงหนึ่งหมวดเท่านั้นเอง หนึ่งหมวดก็100 คน มันอยู่ที่ตัวของตัวเอง ที่จะดูแลตัวเองได้อย่างไรเพราะอากาศ20 องศาเนี่ยนะมันหนาวแล้วโอ้โหออกจากเต็นท์ออกจากสโต๊ปมาเนี่ย หนาวแล้วครับเพราะฉะนั้นความชื้น ในอากาศเนี่ยไหนจะถุงเท้าไหนจะรองเท้าอะไรพวกนี้เกิดความชื้นก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บหิมโรคหิมะกัดเท้าก็ มันแทบจะไม่นึกถึงความลำบาก มันเดินหน้าไปตลอดนะ มันไม่มีกลับมาถอยหลังว่า ไอ้นี่เป็นอย่างนี้นะมันเดินหน้ามันไปตลอด ผ่านไปตลอดเลยไอ้ทางที่เราผ่านเนี่ยมันก็จำอยู่
และการส่งทหารไทยไปรบในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 136 คน และบาดเจ็บอีกนับไม่ถ้วน การปะทะที่ดุเดือดในสงครามสิ้นสุดลง เกาหลีใต้โบกธงแทกึกกีได้อย่างสง่างามอีกครั้ง หลังจากวันนั้นเกาหลีใต้เติบโตเป็นประเทศพัฒนาระดับต้นๆของโลก แต่กระนั้นพวกเขาไม่เคยลืมฮีโร่ทหารไทยที่ได้สมญานามว่าพยัคฆ์น้อย วันนี้อะโทมี่ร่วมตอบแทนความเสียสละและกล้าหาญแก่วีรบุรุษพยัคฆ์น้อยทุกนาย ด้วยการมอบเงินสนับสนุนการศึกษาแก่บุตรหลานและมอบผลิตภัณฑ์อะโทมี่ให้แก่สมาคมทหารผ่านศึกเกาหลี ในพระบรมราชูปถัมภ์
ผมพลเอกบัณฑิตมาลัยอริสูรเป็นนายกสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลี แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีแนวความคิดที่จะช่วยเหลือบรรดา ทหารที่อาสาไปรบในสงครามเกาหลีได้มีงานทำบ้าง ให้ทุนการศึกษาให้ตั้งแต่ ประถม มัธยมและอุดมศึกษานะครับ เมื่อสัก 2-3 ปีมาแล้วนะที่อะโตมี่มาเกิดในเมืองไทยเนี่ย ท่านก็จัดงานกล่าวปราศัย ว่าบริษัทอะโตมี่จะมาเนี่ยจะทำงานอย่างนั้นก็จะประการหนึ่งก็เป็นการช่วยเหลือ บรรดาญาติพี่น้อง ครอบครัวของทหารที่ไปผ่านการรบในเกาหลีมานะฮะ
22 ตุลาคม วันทหารผ่านศึกเกาหลี ร่วมรำลึกในความเสียสละของทหารกล้าทุกท่านในสงครามครั้งนั้น อะโทมี่จะไม่ลืมพระคุณ